สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำ คะน้าหมูนุ่มนะคะ คะน้าเราก็ทำไว้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ หั่นล้างแล้วก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กรอบๆนะคะ หน้านี้เดือนนี้คะน้ากำลังอร่อยนะคะ หมูเราก็หมักกับน้ำมันหอยเอาไว้นะคะ นี่นะคะ หมักจนนุ่มแล้วนะคะ ส่วนผสมของหมักก็คือจะมี น้ำมันหอยกับซอสปรุงรสนะคะ หมักทิ้งไว้ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยวันหนึ่งแหละ คืนวันคืนแล้วนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้อง เจียวกระเทียมกับ น้ำมันให้หอมๆก่อนนะคะ ถ้าเราเจียวกระเทียมน้ำมันเยอะนะคะ ตอนจะผัดเราต้องเอาน้ำมันออกก่อนนะคะ เอามาเจียวกระเทียมได้ แต่ว่า พอจะผัด เราก็ต้องเอาน้ำมันออกนะคะ แต่ถ้าไม่อยากเอาน้ำมันออกเราก็ใส่น้ำมันไม่เยอะก็ จะผัดไปอย่างเงี้ยค่ะ จนหอมนะคะ นี่นะคะ ผัดให้ กระเทียมเหลืองหอม พริกก็จะหอมนะคะ มันจะอร่อยตรงนี้แหละค่ะ กระเทียมอย่าขี้เหนียวนะคะ บางคนบอกว่ากระเทียมเหม็น กระเทียมจะมีกลิ่นแรงก็จะเมื่อกระเทียมที่ยังไม่สุกนะคะ พอกระเทียมสุกแล้วนะคะ เขาจะอร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ นี่ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็ จะเอาหมูเราลงไปนะคะ นี่นะคะ จะเป็นคะน้าหมูนุ่มที่แสนอร่อยนะคะ ถ้าใครที่ซื้อหมูมาแล้วนะคะ หั่นหมักไว้เลยค่ะ <coughs> เวลาจะผัดหรือจะทำกับข้าวอย่างอื่นก็ได้เลยนะคะ <coughs> เฮ้ย <coughs> กลิ่นมาแล้วนะคะ <coughs> เสียงสดนะคะ เสียงสดไม่ใช่พากนะคะ นี่นะคะ เวลาปรุงนะคะ อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่า เราหมักหมูไว้แล้วเนาะ เราหมักหมูไว้แล้วนะคะ ถ้าเราหมักหมูไว้แล้วเราชิมก่อนนะคะ เราชิมก่อน ถ้าเราชิมแล้วมันจืดไปนะคะ เราก็ใส่นิดนึง น้ำตาลนะคะ น้ำตาล2ช้อนเล็กๆ แบบนี้อร่อยชัวร์นะคะ อร่อยชัวร์แน่ๆนะคะ ฉุนมาก เห็นอย่างนี้นุ่มนะคะ หมู นี่เราหมักไว้จนนุ่มแล้วนะคะ จะอร่อยก็อีตรงหมูนุ่มนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครเห็นว่าอร่อยยัง อร่อยแล้วนะคะ ผักคะน้าเรามาลงเลยจ้า นี่นะคะ กรอบๆนะคะ ดูคะน้านะคะ กรอบๆค่ะ กรอบมากๆ อร่อยนะคะ คะน้าหน้านี้ ใครจะกินหน้านี้แหละ อร่อยมากเลย นี่นะคะ 25 บาทผัดไม่หมดนะคะ เก็บไว้ครั้งหน้า หรือจะเอาไปใส่ต้มมาม่าก็อร่อยเลิศนะคะ ผักคะน้าหน้านี้หวานกรอบ นี่เลยค่ะ ถ้าจะเติมน้ำมันหอยก็เล็กน้อยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ คะน้าหมูนุ่มเราทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ แค่หมักหมูไว้ ลวกคะน้าไว้ ทุบกระเทียม พริกนะคะ ลงไป ผัดให้หอม อร่อยเลิศค่ะ คะน้าหมูนุ่ม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศๆนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ